นั่งโต๊ะทีเดียว
ยังบ่ทันอิ่มก็ว่าว่าอิ่มนะน้องแดง
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
ยัง
เบิดสู่คู่สู่คน เบิดสมองสุบอนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของวาวี Channel พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้วาวีก็ไล่มาทางเฮือนทางซานของ น้องแดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวาวีก็มาเป็นครั้งแรกเนาะก็เห็นแต่หลายๆช่องเพิ่นมาถ่ายก็บ่ได้เคยมาจักเทื่อ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็สิได้แวะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาทาง น้องเพิ่นเลยเนาะ
ก็ยังน้องแดงเหมือนเดิมพี่น้อง
โอเคพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้มาทางเฮือนทางซานของน้องแดงเนาะเป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จับ โดยเจ้าคือฮู้ชื่อแล้วซะ
ทางบาวีก็ เอาก็เห็นในคลิปหลายๆคลิปมาแล้วหลายๆช่องเพิ่นมาถ่าย
ข่อยคิดว่าเจ้ามาถ่ายเลยนะ
บ่
โดยก่อนอื่นก็สบายดีเด้อน้องแดง
สบายดีน้องดะ
สบายดีสบายดี
โดย เป็นจังไดกินข้าวน้ำแล้วบ่
โดยกินแล้ว
โอ้ ก็คือน้องแดงอยู่ในเฮือนนี่มีกัน จักคนนี่ฮะครอบครัวน้อง
สาม
สาม
โดย
สามคน
มีพ่อมีแม่บ่
มี
โอ้ คือว่า น้องแดงนี่เป็น ลูก คนที่เท่าไหร่ลูกกกลูกหลาบ่
โดยเป็น ลูก แม่เก่า
อืม
โอ้ ก็
เลย
คือว่าอั่นพ่อเอาเมียใหม่บ่
โดย
แต่ก็ยังบ่ทันได้มีลูกบ่
ยัง
โอ้ก็คือว่ามีแต่น้องแดงคนเดียว
กับน้องตัวพูนนะ
อืม
เพิ่นอยู่เฮือนแม่เฒ่า
โดย อันเฮือนแม่เฒ่าบ้าน อยู่ไสบ้านแม่เฒ่าเจ้า
ในอันนี้นะ ในบ้าน
บ้านนุ่นยา
บ้านโนนยางนี่บ่
โอ
โด้ย
บ้านโนนยางนี่บ่
ทางออกไปนี่เนาะ
โดย
น้องแดงเข้าโรงเรียนห้องใดล่ะ
ป.3
ป.3 ป.3หรือม.3
ป.3
ป .3 โอ้
ป.3
อายุเท่าไหร่แล้วนี่
จำบ่ได้
จำบ่ได้
โอ้
<laughs> จำอายุบ่ได้
โทรถามพ่อ
จำอายุบ่ได้พี่น้องเลยเนาะ ก็คืออันนี้นั่น เพื่อนของน้องเองบ่นี่หรือว่าแนวใด
โดย
ดินที่ดินนี่ดินของพ่อของแม่บ่หรือว่าดิน ซื้อเอา
ซื้อเอา
ซื้อเอาดินเพิ่นมาตั้งเฮือนอยู่นี่เนาะ
โดย
ก็คืออันตอนนี้อันเลิกโรงเรียนได้ บ่ได้อยู่พุ่นเนาะมาบ้านบ่
มาโดย
มีรถรับส่งหรือว่าเอารถไปเอง
รถไฟฟ้าถีบไฟฟ้า
โอ้มีรถถีบไฟฟ้า
ขี่รถไฟฟ้าไปเอง
โดย
โดย ก็คือทางน้องก็มีไร่มีนาเฮ็ดอยู่บ่นี่หรือว่าแนวใด
บางเทื่อก็บ่มีแหละสองสามไร่หั้นนะตัวเอง
อืม
หักแต่อั่น เฮ็ดนาหมูนำหั้นนะ
โดย
เออ
ได้ข้าวหลายบ่
ก็ได้20 สอบ
ปีนี้
เอาจบ
กุ้มกินบ่บัดนี้
ก็บ่กุ้มบ่ได้
อ๋อเพราะว่าบ่หลายคนเนาะ
โดย
คือเคยเห็นมาคือว่าเห็นกองบล็อกกองเสานี่ไผซื้อให้
บ่าวเตียงทองกับบ่าวเท่
อืม
อันเสาอันกับบล็อกนี่ได้
โดย
โอ้ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ ซื้อให้มาจากบ่าวเตียงทองเนาะ
โดย
โดย ก็คืออันนี่ซื้อมาได้จักปีแล้วล่ะเสานี่
กะหลายปีเติบ
โอ้
ปีกว่าแล้ว
ได้แล้วบ่2 ปีฮอดแล้วบ่
โดย
ได้แล้ว
โอ้หากแต่ว่ายังบ่มีโครงการแบบ ว่าสิอั่นดำเนินการต่อแบบสิปลุกสิหยังยังบ่ทันมีเนาะตัวนี้เนาะ
โดยยังบ่มี
โอ้พี่น้องเอ้ยก็ได้แต่เสา กับ ดินบล็อกประมาณ200 300เนาะ
โดย
ประมาณ300พี่น้องเอ้ยก็มีแต่เสาแต่โครงการแบบ อยากตั้งเสาแบบ โครงการตื่มไปนั้นยังบ่ทันมีหยัง
โดย โดย
ก็ทางเพิ่นก็แจ้งมาอยู่บ่ว่ามื้อใดเพิ่นสิมาตั้งให้หรือว่ายังบ่ทันมีเลย
ยังบ่มีงบ
โอ้
อืมยังบ่มีงบเข้ามาเด้อเนาะ
ยังบ่มีงบก็คืออันพ่อแม่ของน้องเฮ็ดหยังคุมื้อนี้
บางเทื่อเพิ่นก็ไปวัด
อืม
โอ้บ่เพิ่นเวียกงานประจำวันนี่เพิ่นเฮ็ด
ไปวัด
หยัง
เพิ่นก็ ไปวัดคือเก่านั่นแหละ
โอ้
อืม
ยามว่าไปหาอั่นกดมันรับจ้างกดมันกดหยังบ่ได้ไปเนาะ
บ่มีไผจ้าง
โอ้
อืมบ่มีสวนมันทางนี้เนาะ
บ่มี
โดย
บ่มี ไผจ้าง
โดย
ก็คือแบบการหาอยู่หากินได้หากินแบบได้ซื้อกินบ่หรือว่าหาธรรมชาติ
กะบางกะ บางเทื่อก็ซื้อได้เงินก็ซื้อบางเทื่อบ่ได้เงินก็หาขุดหาเขียดไปนี่แหละ
โอ้ ถ้าว่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ น้องแดงก็เคยไปหาอยู่หากินอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ก็เคยบางเทื่อก็งมหอย
อืมหางมหอย
โอ้
โดย
งมหอยงมหนองแถวใดหอยนะ
แถวพุ
อืมจะมีหนองน้ำทางนั้นเนาะ
แถวแถวทางนี้บ่
โดย
ก็คืออั่น น้องแดงนี่ก็เบิ่งก็คือโตใหญ่เติบแล้วเนาะว่าวี
โดย
หากแต่ว่าเพิ่นหากะสิเข้าโรงเรียนห้องป.3 หรือว่าเมื่อก่อน
โดย
<laughs> แม่นเพิ่นเคยเข้าได้ออกหั้นนะเนาะ
บ่ โอ้
โดย
แต่กี้เคยอยู่ห้องป.3ได้ออกมาได้หลายปีแล้วกลับเข้าไปต่ออีก
โดย
เออ
ก็เลยอยู่แต่ห้องเก่า
โดย
<laughs> ก็เลยได้อยู่แต่ห้องเก่าอีก
อ่านได้เขียนเป็นอยู่ติล่ะ
ก็บางมื้อบางโตได้บางโตบ่ได้
<laughs> อืม
อ๋อ
ลืมแล้ว
ก็ บ่ทันหมู่แล้วเนาะบัดนี้หมู่ใหญ่ส่ำนี้มันม.1
โดย
ม.2แล้วเนาะเพิ่นยังอยู่ป.3อยู่
แม่นแหละ
หรือว่าเมื่อก่อนนั้น เป็นจั่งใดคือว่าเข้าช้าแท้โรงเรียนน่ะ
ตอนนั้นนะ
บ่มีเงินมีคำบ่หรือว่าจั่งใด
โดยมันบ่มีเงินบ่มีคำแล้วก็ออก
อืมบ่มี งบแบบว่าซื้ออุปกรณ์การเรียนนะบ่
โอ้
โดย
โดยเนาะ
แต่เมื่อก่อนก็คือบ่มีทุนเนาะบ่มีงบประมาณ
โดย โดย
ในการศึกษาพี่น้องเอ้ยก็เลยเข้าช้าแหน่หน่อยหนึ่ง
โดย
เข้าโรงเรียน ในบ้านนี่บ่หรือว่าไปบ้านพีน
บ่ในบ้าน
ในบ้านโนนสว่างนี่บ่
อืมทางนี้เนาะ
โดย
โอ้ ไกลบ่ล่ะจากนี้ไปนี่บ่ก็บ่ไกลติวางนี่ติบ่
ก็บ่ไกลปานใด โดย
โอ้ ก็คืออันคือว่านามี3-4ไร่นี่คันว่าบ่ได้เฮ็ดนาหมู่นี่ ได้จักเป๋าปีหนึ่งนะ คันเฮ็ด
บางเทื่อ
แต่นาน้องนะ
บางเทื่อก็25เทื่อก็20
อันเฉพาะแต่นาน้องอะนะ
โดย
ถ้าว่าเฮ็ดแต่นาตัวถ้าเฮ็ดแต่นาของน้องเองนะบ่เฮ็ดนาคนอื่นนำนะได้เท่าใดข้าว
20ซอก
ชาวชอบ รถถอกรถไถได้มีน้องมีบ่รถไถนี่
ค่าชอบ
บ่มี
เอ้าบัดฮอดยามไถนาได้เอารถไถไผมาไถจ้ะ
ก็ ยืมเพิ่นหั้นแหละมาไถ
โอ้
ยืมรถไถพี่น้อง
โดย
ยืมรถไถพี่น้องบัดพี่น้องได้บ่ได้เฮ็ดบ่จ้ะพี่น้องนะ หรือว่าเพิ่นมีหลายคันบ่ล่ะ
ก็เพิ่นก็เฮ็ดอยู่
อืม
โอ้แบบว่านาใกล้กันบ่
นาใกล้กันนะเพิ่นให้มาไถ
โดย
นาติดกันสมมุติว่าพี่น้องเพิ่นไถยาแล้วเราก็ไปยืมเพิ่นมาไถ
โดย
โอ
แม่น้
ที่ว่าเฮ็ดนาเพิ่นนั่นเฮ็ดเอาข้าวให้เพิ่นนำบ่หรือว่าจั่งใด
โดยเอาข้าวให้เพิ่น
โอ้เพิ่นเอานำปีหนึ่งเท่าใดเพิ่นเอานำ
บ่รู้พ่อเอาให้
โอ้
เพิ่น
ก็คืออันเพิ่นให้เฮ็ดคุปีบ่หรือว่า
โดย
โอ้เฮ็ดนาพี่นาน้องบ่
โดย
หากแต่ว่าข้าวน้ำจำปานั้นก็บ่ได้อึดได้อยากปานใดเนาะพอได้กุ้มกินอยู่เนาะ กุ้มกินอยู่ว่าข้าวน่ะ
ก็กุ้มอยู่
โอ้ คันเฉพาะได้กินน่ะกุ้มอยู่เนาะคัน
โดย
ย้านแต่อยากขายเนาะ
ถ้าว่าขายก็บ่กุ้ม
อืม
คันบ่มีเงินมีคำซื้อปึ้มซื้ออันบิกซื้อสอบ่มีก็ย้านได้ขายได้เนาะ
โดย
แบบงัวควายนี่บ่มีเลยเนาะเจ้านี่ มีบ่
มีก็งัวเขาเลี้ยงงัวเขา
โอ
อืม้
เอางัวเพิ่นมาเลี้ยงรับจ้างบ่
โดย
เพิ่นจ้างแบบใดน่ะ
จ้างเป็นลูกมัน
ปีหนึ่งจักโตเพิ่นให้ปีหนึ่งจักโต
บางเทื่อก็ ประมาณปีหนึ่งได้ประมาณ สองโตสามโต
อืม
โอ้งัวจักโตทั้งเบิดงัวน่ะ งัวที่น้องแดงเอามาเลี้ยงน่ะ
งัวนะ
ได้บ่ 10โต
สี่ สี่โต
4โต
อืมชีตู
โดย
โอ้4โตนี่คันว่ามันออกลูก2โตสิ
แม่น
ปีหนึ่งนี่ เพิ่นสิปันแบบใดบัดนี้ปันให้ผู้ละโตบ่หรือว่าจั่งใด
เออคนละโต
โดย
โอ้
บัดนี้
คันว่ามันได้4โตพร้อมกันได้ซะ ปันคนละสองบ่
คนละ
โดย
โอ
สองโต้
ก็ถือว่า พอเลี้ยงอยู่เนาะ
พอเลี้ยงอยู่
คันว่าแบบ มันมีงัวแม่ตัวแม่มันมีซะจัก6โตสิเนาะถ้าว่ามันเกิดปีเดียวนี่ มันได้ลูกมาหกโตสิเพิ่นก็ปันคนละสามรถบ่
แม่น ได้คนละสาม
โดย
โอ
โอ้ได้กำไรดีอยู่เลยเนาะว่ากับไผเออ
้ถือว่า พอเลี้ยงอยู่เนาะ เดี๋ยวว่าอันเลี้ยงเป็น10โตให้ตัวเดียวมันก็บ่ไหวแล้วตัวนี้
<laughs> มันก็บ่นั่นแล้ว
ก็นั้นได้เลยเนาะ
โดย
บ่คุ้มปานใดได้เนาะ
ตอนแรกยังสิไปอีกบ่โรงเรียนเนี่ย
ไป
ตอนแรกก็ไปอีก ไปก็ ใกล้ๆนี่เนาะ
โดย
กินข้าวกับหยังตอนเที่ยงนี่
กินกับแกงผัก
ฮะ
กับแกงผัก
แกงผัก
โดย
กินแต่แกงผักซื่อๆนี่บ่ได้ใส่หยัง
บ่
ผักหยังอะน่ะ
ผักบัว
แกงผักบัวซื่อๆบ่ได้ใส่ซี้นใส่หยัง
ผัก
บ่
อย่างเดียวเลยมันก็แซ่บอยู่บ่
มันก็แซ่บอยู่บ่
ก็แซ่บอยู่
เออ
โอ้ พอ
เคยกินเนี่ยเนาะเว้าได้ก็เนาะ
โดย
โอ้
แกงแต่ผักซื่อๆพี่น้องเอ้ย แต่เก่านั้นมีแต่เพิ่นเฮ็ดคั้นส้มเนาะบ่วี
โดย
โดย
อันนี้น้องแดงเพิ่นว่าแกงกินเพิ่นว่าบ่มีแนวกิน
ก้าวขั้นส้มแล้ว
โดย
บ่ได้ไปหาหยัง
เนาะ
ค่าไปโรงเรียนบ่ได้ไปหาหยังคันสิซื้อก็บ่มีเงิน
แม่น
ก็เลยแกงผักกินไปก่อนมื้อนี้
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่ไปทางใดเบิดมื้อนี้พ่อแม่น้องนะ
พ่ออยู่เรือนแม่เพิ่นเข้าบ้าน
อืม
ก็คืออันน้องแดงนี่แบบ มาอยู่พี่ประจำบ่หรือว่าแบบเมื่อทางบ้านไปเฒ่าแน่มาพี่แน่บ่หรือว่าจั่งใด
บางเทื่อก็เมือสากไฟฟ้าก็นอนอยู่พู้น
โอ้
บางเทื่อก็มีไผก็สากอยู่นี้
โดยแบบ ทั้งเทื่อได้เข้าไปพุ่นก็สากแบตอันตัวถีบไปพายพุ่นก็ นอนค้างคืนอยู่พุ่นก็มีเนาะ
โดย
ว่าง่ายๆก็แบบนอนพุ่นแน่นอนพี่นำนะ
โดย
เพิ่นเรียนหยังมื้อนี้ไปโรงเรียนน่ะเพิ่นเรียนวิชาหยังมื้อนี้
คณิตศาสตร์กับโลกอมตัว
โอ้ ยามใดสิได้อั่นฮอดจบม.7 นี่ ปีใดเด้สิจบม.7 นี่เนาะ
ปีหน้าก็ป.4แล้ว
อืม
ก็ยังอีกหลายปีได้ป่ะนี่
แม่น
เพื่อสิม.1 อีกม.1 ฮอดม.7 อีกบัดนี้
ยังหลายปีอยู่
ก็ยังอีกประมาณอยู่8-9 ปีบ่ได้นี่เพื่อสิจบคำว่าบ่ค้างห้องเนาะคันค้างก็
โดย โดย ของเก่า
หลายปี คันว่าอั่นแบบบ่ค้างก็ สิอีกประมาณ8 ปีพี่น้องเอ้ยจึงสิจบม.7 คันน้องแดงบ่หย่าก่อน คิดอยากหย่าอยู่บ่หรือว่าแนวใด
ยังเรียนอยู่
โอ้ยัง อยากแบบอยากเรียนต่อไปอยู่
ยังอยากเรียนต่ออยู่ทางน้องเพิ่นก็
โดย
ก็คือไปโรงเรียนก็บ่ได้ยากปานใดติวิชาเรียนน่ะ
บ่
ก็ธรรมดาเนาะ
สบายอยู่โดย
โอ้ ถือว่าอั่น
อ่านได้เขียนออกไล่เบิดได้ละว่าเดี๋ยวนี้
ก็ บ่ได้แหละ
เออ
วิชาเลขนี่
ลืมๆอิหยังนี่แหละ
อืม
อัน สอบนี่ได้ที่เท่าใดวิชาเลขนี่เจ้านะเก่งอยู่บ่
เพิ่น บ่เก่ง
โอ้ เบิดในห้องมีจักคนจ้ะเบิดในห้องน่ะ
จักแหละบ่ได้นับเลย
โอ้
ก็หลายคนอยู่
อย่าบอกว่าได้ที่สุดท้ายนะ
ได้ประมาณที่ 9นี่แหละประมาณนี้แหละ
โดยถือว่าเก่งเติบเนาะ
โดย
ก็คือเมื่อก่อนก็เข้าแล้วออกเข้าแล้วออกแหละ แล้วอยู่ของเก่า
โดย
น้องย้ายออกมาอยู่นี่ได้จักปีแล้วนี่
ก็ประมาณ4-5 ปีแล้ว
4-5 ปีแล้ว ย้ายมานี่ได้
โดย
พื้นไผ่ได้เอาใช้อย่างแบบได้นี่ต่อน้ำหมู่บ่หรือว่าจังใด
บ่โซลาร์เซลล์
โอ้ใช้
แผ่นใหญ่นะเด้
โอ้ใช้แผ่นแสงโซลาร์เซลล์หรือว่าแสงอาทิตย์
โดย โดย
ยังบ่มีพื้นไฟพี่น้องเอ้ยเห็นแต่เสามัน
โดย
เสาไฟมาใกล้อยู่แต่ว่าทางเฮือนน้องแดงเพิ่นนี่ยังบ่ทันได้มีไฟฟ้า
โดย
เพราะว่าบ่มีเงินบ่ล่ะ
โดยแม่
โอ้ บ่มีเงินบ่มีคำพี่น้องเอ้ยเพื่อสิซื้อกงเตอเพื่อสิเดินสายไฟเนาะก็ยากแน่หน่อยหนึงบ่มีเงินนี่ก็
โดย
สิยากได้ตัวนี้
โดย
ก็คือ ใช้ แผ่นโซลาร์เซลล์นี่ก็เวลาเฮาไต่นี่ก็สิกุ้มคืนกุ้มแจ้งอยู่บ่
กะ มันแดดแห้งๆก็ได้หลายอยู่คันแดดค่อยๆก็ มันก็บ่ได้หลาย
โอ้ คันว่ามันบดมันแบบยามฝนนี่ แฮ่งสิอันบ่กุ้มฮอดมื้อฮอดคืนมันเนาะนี่
โดย
อันนี้บ่จังว่าอันเมื่อสากไฟฟ้าอยู่อันเฮือนแม่ตู้นะ
โดยโหดอันนี้ล่ะ
ญ้อนบ่มีอัน ไฟฟ้าเนาะเมื่อสากอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็คืออันใช้ แสงโซลาร์เซลล์นี่ก็พัดลมก็มันก็ปั่นได้อยู่บ่พัดลม
ก็ปั่นได้อยู่
มันก็แรงอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ก็แห้งอยู่หากมันก็เบิด
ไผเบิดเนาะบ่คุ้มเนาะคำถ้า
โอ้
โดย
เราใช้พัดลม มันสิพัดลมนี่มันสิกินไผเปลืองแน่
แม่น
แม่น
คันว่ามันแดดนั่นมันสิเก็บ
เปลือง
ไฟหลายๆเนาะ
โดย
แม่นส่ำ
คันว่ามันบดบาดบดบาดแดดนี่
โดย
ใต้ดอกไผ่นี่พอทนอยู่ได้
แม่น
โซลาร์เซลล์
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็ได้ลมกับทางน้องแดงเพิ่น ตอนนี้ก็เพิ่นก็เข้าเรียนอยู่พี่น้องเอ้ยก็มาแวะมาเยี่ยมมายามก็ยังอยู่ดีมีแฮงคือเก่าเนาะ
โดย
นอนหลับฝันดีกินข้าวแซ่บคือเก่าอยู่แล้วว่า
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางเฮาก็ บ่อยากรบกวนทางน้องเพิ่นหลายเนาะว่าวี
โดย
ทางเฮาก็สิมาแวะถามเยี่ยมยาม ถามข่าวเพิ่น
โดย
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อยากขอขอบอกขอบใจทางน้องเพิ่นที่สละเวลา ให้ทาง เฮาได้ถ่ายทำคลิปเนาะ
แม่นเนาะ
จังไดก็ สู้ๆเด้อน้องเด้อเข้าโรงเรียนก็เรียนให้เก่งเนาะ
โดย
โดยสำหรับอันคลิปนี้ทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะวาวี
โดย
โดยสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อล่ะเด้
สบาย
สบาย
อโดย
ดีน้องล่ะ
ดีบ๊ายบาย
สบายดี